ปุ๊บ มันเหมือนกับ ดาบไม่มีคม นึกออกไหมครับดาบไม่มีคม ฟันปุ๊บไม่รู้สึกเลย <laughs> ดาบไม่มีคม จริงไหมเอาไม่รู้ ลุงก็ต้องถามท่านแหละครับเพราะว่าท่านเป็นคนผู้เสพ ลุงเป็นคนที่ปรุงแล้วก็ให้ไปลุงก็พูดเสมอว่าพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มันเชื่อเฉือนกันเหมือนกับดาบไม่มีคมครับท่าน ฟิวแวบวับ นี่คือ feeling มันออกมาเป็นเช่นนั้นถามว่าใช่ไหมแมนบออย่าเชื่อลุงนะอย่าเชื่อลุงนะเอาแล้วเชื่อลุงแล้วโง่ทันทีแล้วเอา งั้นไปต่อ แล้วกัน
ส่วนรูหนอนซึ่งเป็นเหมือนกับประตูเชื่อมระหว่างจุดสองจุดที่ห่างไกลจากกันในเอกภพให้กลายเป็นจุดเดียวกันนั้น แม้จะเป็นไปได้ในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ารูหนอนนั้นมีจริงหรือไม่ และถ้าจะ
เขาบอกว่าไม่มีใครรู้ถ้าลุงบอกว่ารู้ทีนี้เอา ลุงบอกว่าลุงรู้ทีนี้เอา เห็นไหม ไอ้รู้หนอนที่เขาว่านั่นนะครับ บอกให้ก็ได้ นะ เขียนรูปกรวยครับ ปืบปืบมาชนกันเนี่ย นะเอามือเขียนเนี่ย ปืบปืบมาชนกันไอ้ตรงกลางเนี่ยครับ ถ้าพูดเป็นภาษาประกอบกัน มีคำว่า Big Crunch กับ Big Bang เห็นไหม Big Crunch กับ Big Bang มาชนกันพอดีโป๊ะ ถ้าบอกว่ารูหนอน ก็ มันจะมีรูทะลุกัน ครับรูหนอนเห็นไหม เขาบอกว่าไม่รู้แต่ลุง <laughs> ไปแล้วจ้า <laughs> โอเคนะเดี๋ยวจะกลายเป็นทับถมกัน ไปต่อไปต่อฟังเขาฟังเขา ฟังเขาคำว่าเรื่องเขาต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้ว มีแต่เรื่องเราท่านกับผม มาแชร์กันเรื่องพวกนี้เอาล่ะ กลับมาถึงที่บอกว่า มันมี สิ่งหนึ่งที่บอกว่า เร็วกว่าแสง ตามที่ลุงบอกว่ามีแน่นอนครับผมฟังกันดีนะครับ มันมีคำว่า เป็นภาษาของพุทธะนะ ภาษาต่อไปนี้เรียกว่า enlightenment มันแปลว่าอะไร enlightenment นะ enlighten นะ มันถ้าจะแปลให้ มันค่อนข้างจะสมูทหน่อยนะ ฟังให้ดีนะฮะ ญาณทัศน์หรือทัศนญาณของพุทธองค์นั้นนะครับ พอเวลามีภาวะ นะภาวะของคำว่า พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า สถิตเสถียรอยู่ในพระวรากายของเจ้าชายสิทธัตถะ วันนั้น นาทีนั้น เอาว่าวินาทีนั้นก็มันจะแวบวับ วินาทีนั้น พระพุทธองค์จะไปรู้อะไรทั้งหมด มากมายรู้แสนรู้ รู้ล้านรู้ รู้ร้อยล้านรู้ รู้แสนล้าน รู้